บางละมุงชลบุรีมีเรื่องเตือนภัยกันหน่อยคือคนในพื้นที่เขาถ่ายคลิปมาเป็นแก๊งสาวสองตกทองต่างชาติ
ครับ
ชาวต่างชาติที่โดนเนี่ยอยู่ในลักษณะอาการมึนเมาแล้วสาวสองเนี่ยก็คือเขาไปนั่งประกบชวนคุย
อืม
ลูบไปจับมาแล้วก็เนียนปลดสร้อยคอทองคำเขาไปเขาบอกว่าไอ้ลักษณะอย่างนี้
บ่อยจังอะ
มันเป็นข่าวที่เราเล่าบ่อยครั้งนะคะนี่นะ
ไม่พัทยาเนี่ยบ่อยมากนะคุณตานะเอาในรอบปลายปีที่แล้วจนตอนเนี้ยหลายเคสนะครับ
อันนี้ เนี่ยชายชาวต่างชาติ
โอ้โฮ
เหมือนเล่นมือถืออยู่เนาะใช่ไหมแต่ก็ไม่ค่อยจะมีสตินักอ่ะแล้ว
เมาเลยอะ
สาวสองคนนี้ก็คือกอดคอนัวเนียคอเคลียอยู่ข้างๆชวนคุยแต่จริงๆปลดสร้อยแล้วเห็นไหมคะสร้อยหล่นลงมาอยู่ในมือเธอแล้ว
อืม
เนียนไปแบบนี้เรียบร้อย นี่
โอ้โฮนี่
โอ้มี จูบหอมอะไรก็ว่ากันไปคือชายชาวต่างชาติก็คือน่าจะไม่รู้ตัว
อา จูบได้แต่สร้อยอะฉันขอ
ไปแล้วเรียบร้อยเขาบอกว่าพอตกทองไปได้สำเร็จปุ๊บ สาวสองคนนี้ก็ขึ้นวินมอเตอร์ไซค์รับจ้างหลบหนีไปคลิปที่เขาส่งมาให้เนี่ยเขาบอกว่าเนี่ยเป็นแก๊งสาวสองกระตุกทองต่างชาติรบกวนช่วยประชาสัมพันธ์ด้วยนะคะมีคนถ่ายคลิปส่งมาให้แต่ก็ไม่รู้ว่าเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นเมื่อไหร่ผู้หญิงคนนั้นถูกจับหรือเปล่าแต่ว่าจุดเกิดเหตุก็คือพัทยาซอย 6 ก่อนลงหาดนี่เขาถ่ายจนกระทั่งขึ้นมอเตอร์ไซค์หนีหายไปเนี่ยนะคะผู้สื่อข่าวเห็นคลิปแล้วก็เลยลงพื้นที่ไปตรงซอย 6 หาดพัทยาตรงนั้นมันจะเป็นแบบมีบาร์เบียร์เยอะๆนะคะเป็นแหล่งท่องเที่ยวยามค่ำคืนนั่นแหละทีนี้คนที่เขาทำงานอยู่ในละแวกนั้นเขาก็บอกว่านักท่องเที่ยวเยอะสาวสองก็เยอะคนมาเที่ยวเขาก็ดื่มก็กินเมาแล้วก็มีมานั่งกันริมทางบ้างเดินกลับที่พักบ้างมาเป็นกลุ่มเป็นหมู่คณะมาเดี่ยวบ้างก็มีกลุ่มสาวสองเยอะไหมในพื้นที่คนทำงานตรงนั้นเขาบอกว่าเยอะเขาก็อยู่กระจัดกระจายกันตามจุดต่างๆในพัทยาคนที่เขาทำงานดีๆก็มีคนที่ตั้งใจมากระตุกทองต่างชาติก็แอบแฝงเนียนอยู่ในนี้นะคะดังนั้นก็เลยอยากให้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องช่วยกวดขันจับกลุ่มสาวสองที่มีพฤติกรรมเป็นมิจฉาชีพมารับโทษตามกฎหมายด้วยเพราะว่า
อืม ครับ
มันก็เสื่อมเสียภาพลักษณ์การท่องเที่ยวใช่ไหมล่ะมาเที่ยวแทนที่จะสนุกและปลอดภัยกลายเป็นว่ามาโดนเขากระตุกทองไปตอนไม่รู้ตัว
อืม ครับนี่นะฮะ